สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมานำเสนอเคส iView นะครับผมของ iPhone ไม่ว่าจะเป็น iPhone 5 iPhone 6 iPhone 6 Plus นะครับผมเคส iView ในที่นี้เราจะพูดถึงคุณสมบัติของการใช้งานและวัสดุในตัวเครื่องนะครับ เคส iView ในที่นี้ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ คือเขาเป็นเคสฝาพับนะครับ ถ้าจะเรียกกันง่ายๆเลย แต่ทำไมต้องมีคำว่า iView เติมเข้ามาคือ หลายท่านคงจะเห็นว่ามีช่องตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะอ๋อได้แล้วนะครับ เพราะว่า คนที่ใช้ Samsung อยู่เขาจะเคยเห็น S-View นะครับผมซึ่งสามารถสไลด์รับสายหน้าจอได้ ตัวนี้จะเป็นของซีรีส์ iPhone นะครับ นะฮะ จะสังเกตเห็นวัสดุของเขานะครับ เนื้องานของเขาเนี่ยจะเป็นแบบฝาพับและ เขาจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับผมซึ่งเย็บมาเราจะเห็นตามข้อนะครับ ซึ่งถูกเย็บมาอย่างดีเลย แน่นอนว่าไม่ขาดร่วงง่ายๆนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังตั้งได้ด้วยนะครับ เช่นมุมนี้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำการใส่เข้าไปในเครื่องของ iPhone 5 ให้ท่านดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ พอเราปิดเข้าไปเสร็จฟึบเราอาจจะ สะดวกสบายนะครับ คือไม่ทำให้ตัวเครื่องเป็นรอยนะครับผมวัสดุก็ค่อนข้างแข็ง ไม่บดบังกล้องนะครับ แล้วก็มีรูลำโพงข้างหน้าตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี หน้าจอตรงนี้เพื่อบอกสถานะว่ามีใครโทรเข้ามาเบอร์โทรอะไรหรือเบอร์ปริศนานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะทำการลอง test โทรเข้าดูนะครับผมว่าจะรับสายได้ยังไงนะครับ ท่านทั้งหลายจะสังเกตเห็นว่า มันจะมี แสงไฟตรงนี้นะครับ สีเขียว สีแดงนะครับผม ซึ่งเราคงจะทราบกันดีนะครับ สีแดงนี่หมายถึงวางสายนะครับ สีเขียวนี่คือรับสายนะครับ ผมจะลองกดรับสายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้รับสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสามารถพูดสายกับเขาได้ทันทีเลย โดยมีลำโพงนะครับ และข้างล่างเขาไม่กัน speaker หรือไมค์นะครับผมไม่กันนะครับ เสียงจะไม่มีปัญหานะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็วางสายไปแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่คือเนื้องานของเขานะครับผม ก็ตัวเคส iView ตัวนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับเขาจะมีทั้ง iPhone 5 iPhone 6 4.7 แล้วก็ iPhone 6 Plus นะครับผม iPhone 5s ด้วยนะครับผม ก็สีของเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือ iPhone 5 นะครับ หรือ 5s นะครับ นี่คือสีของเขาทั้งหมดเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้เป็น iPhone 6 4.7 นะครับผม คือวัสดุการทำงานของเขาทุกอย่างทำเหมือนกันหมดเลยนะครับผม ใช้งานได้เหมือนกันหมด อันนี้คือ iPhone 6 Plus นะครับ iPhone 6 Plus เขาจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแพ็กเกจนะครับผม ก็ถ้าท่านใดสนใจชอบนะครับ สามารถกดเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้ หรือเข้าไปดู Facebook fan page หรือโซเชียลต่างๆ ที่ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับท่านสามารถเอาคลิปวิดีโอตัวนี้แชร์ลงในโซเชียลของท่านได้ แล้วก็กดติดตามครับ ผมจะขอบคุณมากเลย แล้วก็โอกาสหน้าผมจะนำเสนอเคสตัวใหม่ๆ ที่มีคุณภาพแบบนี้อีกทีนะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับผมลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ